สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้เนี่ยอิงขอจัดตามคำขอกันก่อนเลยนะ มาอัปเดตเกมแนววางแผนในสไตล์ RTS ที่น่าสนใจ และกำลังมาให้สายเกมแนวกลยุทธ์ได้มาติดตามกันก่อน ทางอิงก็ได้คัดสรรมาแนะนำกันถึง 10 เกมเน้นๆ ที่มาพร้อมกับระบบ gameplay ที่ดูน่าติดตามกัน หากว่าใครดูแล้วชอบเกมในคลิปนี้นะคะ ขอคนละ1ไลค์ เอาละค่ะ เดี๋ยวอิงจะพาไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะมีเกมอะไรกันบ้างค่ะ ขอเริ่มจากเกมแนววางแผนการรบในสไตล์คอมมานโดในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 กันก่อนเลยนะคะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมภาคต่อที่ทำออกมาล่าสุดเลย อย่างเกมที่มีชื่อว่า Commandos Origins ซึ่งตัวเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเขายังไม่มี plan วันที่แน่ชัด และก็ยังเป็นเกมที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยค่ะ โดยเกมนี้ก็มี gameplay ในสไตล์ RTS กึ่งลอบเร้น ที่ทางผู้เล่นจะมาควบคุมทีมคอมมานโดทั้ง 6 คนไปทำภารกิจสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นภารกิจแอบแฝงเข้าไปจู่โจมเหล่าศัตรู การช่วยเหลือตัวประกันโดยอาศัยตัวละครผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ที่เราเนี่ยต้องวางแผนกลยุทธ์ในการเดินเกมบรรลุภารกิจให้สำเร็จด้วยทักษะความสามารถของกองกำลังพิเศษ และการตัดสินใจของทางผู้เล่นก็เป็นจุดที่สำคัญเลยค่ะอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีโหมดการเล่นแบบ co-op ที่สามารถร่วมเล่นกันกับเพื่อนๆกันแบบ 2 คน และก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม พร้อมมาสนุกกับภารกิจที่แฝงไปด้วยเรื่องราว ทางประวัติศาสตร์ที่สายนี้เนี่ยต้องมาลองเล่นกัน ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็มี plan ลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation 5 Xbox Series X Xbox Series S และก็ยังมีบน PC สามารถไปติดตามกันก่อนได้เลยนะ ในเกมที่ 2 นะคะ ขอแนะนำกับเกมวางแผนในสไตล์ยุคกลาง ที่พร้อมยกทัพกันมาสู้บนหลังไดโนเสาร์ต่อล้านปีกัน ในเกมที่มีชื่อว่า Dinolords เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมแนว RTS ที่มีการผสมผสานเกมแนว Action RPG และเกมบริหารเมืองเข้ามารวมกัน โดยเกมนี้ก็ได้เล่าถึงมนุษย์ได้ค้นพบไข่ไดโนเสาร์ที่ถูกแช่แข็ง จนพวกมันเนี่ยเกิดขึ้นมา และถูกนำมาใช้ในการสร้างเมืองสร้างอาณาจักร และมาทำสงครามเพื่อป้องกันเมืองอังกฤษให้ปลอดภัย ซึ่งทางผู้เล่นนะคะจะได้วางแผนกลยุทธ์ด้วยการป้องกันเมือง บริหารอาณาจักรปกป้องผู้คนด้วยกองกำลังทหาร และก็เหล่าไดโนเสาร์ที่เราสามารถฝึกฝนทักษะการต่อสู้ พร้อมกับการพิทักษ์เมือง และรวบรวมทรัพยากรมาสร้างเป็นฐานที่มั่น ป้อมปราการในการป้องกันการโจมตี และมาบริหารแหล่งเก็บเกี่ยวทรัพยากรแบบอัตโนมัติ ภายในเมืองให้เพียงพอต่อเหล่าผู้คน และเมื่อเรามีกองทัพที่เกรียงไกรแล้วนะคะ ก็สามารถออกล่าดินแดนเพื่อขยายอาณาจักรของเราให้เติบโตมากขึ้นได้ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีแผนลงให้กับเครื่องเล่น PC ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปติดตามเกมนี้กันก่อนได้เลยค่ะ ในเกมที่ 3 นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมแนววางแผนการรบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานเกม Red Alert พร้อมให้เราเนี่ยมาพิทักษ์โลกกันในเกมที่มีชื่อว่า Tempest Rising โดยเกมนี้เนี่ยก็ได้มีการบอกเล่าถึงโลกแห่งอนาคต ได้โผล่ทรัพยากรลึกลับนามว่า Tempest ไปสู่ทั่วโลก และเป็นที่หมายปองของฝ่ายต่างๆ ที่ต้องการครอบครองพลังอำนาจ จึงบังเกิดเป็นสงครามระหว่างฝ่ายพิทักษ์โลก Global Defense Force และฝ่ายศัตรูคู่อริอย่าง Tempest Dynasty ที่ต้องมาห้ำหั่นกัน งานนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นผู้บัญชาการที่คอยออกคำสั่ง วางแผนการรบ มาบริหารกองกำลังทหารเพื่อต่อสู้กับเหล่าฝ่ายศัตรู พร้อมมาบริหารงบประมาณ วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย เหล่าทรัพยากรแล้วก็กลุ่ม unit ในการสู้รบกันให้ดี เพื่อสร้างความได้เปรียบต่อเหล่าศัตรู ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็มีโหมดเนื้อเรื่องให้ทางผู้เล่นได้สนุกกัน มีโหมด multiplayer อย่าง Skirmish โหมดต่อสู้กับทางผู้เล่นคนอื่นๆ สามารถจับคู่แข่งขันออนไลน์ก็ดูท้าทายกันไปอีกแบบ ส่วนตัวเกมเนี่ยก็คาดว่าจะมาในปี 2024 นี้บนเครื่องเล่น PC หากใครที่ดูแล้วถูกใจยังไงก็มาติดตามกันอีกทีนึงนะ เกมต่อมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสงครามในสไตล์วางแผนที่น่าจับตามองกับเกมที่มีชื่อว่า Anvil Empires นับว่าเป็นผลงานเกมจากผู้พัฒนาเกม Foxhole เกมสงครามโลกทหารจิ๋วสุดเรียวที่มี gameplay ดี ซึ่งในเกมนี้นะคะ เขาได้เปลี่ยนธีมให้เราได้ทำการวางแผนกลยุทธ์กับศึกสงครามในยุคกลางกันบ้าง แถมยังชูโรงกันว่าเกมนี้สามารถเข้ามาลุยกันในสงครามขนาดใหญ่ ที่จุผู้เล่นได้สูงสุดถึง 1,000 คนกันอีกด้วย ซึ่งในเกมนี้ได้มีการแบ่งอาณาจักรออกเป็น 3 ฝ่าย ที่มีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกัน แถมยังมีเหล่าสัตว์ร้ายตามพื้นที่ต่างๆ ที่เราเนี่ยต้องคอยระวัง โดยเกมนี้ก็มีการเปิดอิสระให้กับทางผู้เล่นได้วางแผนกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายกันอย่างเต็มที่ เริ่มกันตั้งแต่การบิวฐานที่มั่นของเรา สร้างสิ่งปลูกสร้าง จัดวางผังเมืองแนวป้องกัน สร้างโรงงานอาคารสายการผลิต ทำการเพาะปลูก ร่วมด้วยช่วยกันบริหารเมือง และรวบรวมสิ่งของจัดหาอาวุธครบมือไว้ป้องกันการโจมตีของเหล่าศัตรู และทางผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในการสร้างและขยายเมือง ดูแลทรัพยากร รวมถึงทำการค้าสร้างพันธมิตร หรือว่าจะมารุกรานเหล่าศัตรู เราก็สามารถเลือกเล่นกันได้สำหรับในเกมนี้นะคะ ก็มี plan ลงให้กับเครื่องเล่น PC ต้องไปติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมาเมื่อไหร่กันนะ ถัดมาก็ไปเกมที่ 5 กันแล้วนะ ขอแนะนำกับเกมที่มีชื่อว่า Dust Front RTS ถือว่าเป็นเกมแนว RTS วางแผนกลยุทธ์ที่ทางผู้เล่นจะมาท้าทายกับสงครามกลยุทธ์ขนาดใหญ่บนดาวเคราะห์ที่ถูกทำลายล้างจากสงครามและความวุ่นวายที่ได้ซ่อนซากปรักหักพังของอารยธรรมมนุษย์ไว้ใต้ดิน เหลือเพียงเหล่าอาวุธทำลายล้าง และก็เหล่าเอเลี่ยนที่มารุกราน โดยทางผู้เล่นนั้นจะมาสร้างกองทัพจัดสรรคลังแสงอาวุธสุดร้ายกาจไปต่อกรกับพวกศัตรูเอเลี่ยนอันน่ากลัว ซึ่งกองทัพของเรานั้นก็ประกอบไปด้วยเหล่าทหาร unit มากฝีมือ อาวุธสุดไฮเทค ยานพาหนะทางสงคราม ทั้งเครื่องบินรถถังพาหนะหุ้มเกราะ ไปจนถึงการจัดสรรกองกำลังเพื่อโจมตีเหล่าศัตรู แถมยังสามารถรวบรวมเหล่าทรัพยากรในการสร้างโรงงานผลิตยานพาหนะโรงกลั่นแร่ รวมถึงค่ายทหารเพื่อพัฒนาและเสริมทัพให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้ แถมในเกมนี้นะคะ ยังมีภารกิจแล้วก็ทางเลือกมาให้เราได้ตัดสินใจ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับเนื้อเรื่อง และก็ตอนจบของเกมที่แตกต่างกัน ดูแล้วนะคะ เกมนี้ก็ดูน่าเล่นไม่เบาเลยนะ ใครที่เป็นสายเกมกลยุทธ์ก็ลองไปติดตามวันเปิดขายเกมนี้บน PC ใน Steam กันดูได้เลยค่ะ และในเกมที่ 6 นี้เนี่ยอิงก็ขอหยิบมาแนะนำกันอีกครั้งกับเกมวางแผนน่าเล่นที่กำลังมาอย่างเกม Stormgate ผลงานจากอดีตพนักงาน Blizzard ที่เคยสร้าง StarCraft 2 ซึ่งเขาเนี่ยได้เตรียมปล่อยเกมนี้มาให้เล่นกันฟรีๆในวันที่ 31 กรกฎาคมในปี 2024 นี้ สามารถติดตามใน Steam กันก่อนได้เลยค่ะโดยเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนว RTS ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้บังคับบัญชา วางแผนกลยุทธ์ยูนิตในมือของเรา และก็สร้างกองทัพของเราให้แข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อเตรียมต่อกรกับเหล่าศัตรูภายในสงครามมนุษย์ที่มีเครื่องจักรกล และก็เหล่าอสูรต่างมิติที่บุกผ่านประตูมิติเข้ามารุกรานโลกมนุษย์นั่นเอง ภายในเกมนี้เนี่ยก็มีโหมดที่น่าสนใจอย่างโหมดแคมเปญ โหมด co-op โหมดปะทะกันแบบ 3 ต่อ 3 หรือว่าโหมดแบบ 1 ต่อ 1 ไว้ทางผู้เล่นนั้นมาประชันฝีมือกันแถมเกมนี้ยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามใช้ขุมพลัง Unreal Engine 5 ในการพัฒนา และก็สามารถรองรับความละเอียดของภาพได้สูงสุดถึง 4K อีกด้วย ใครที่เป็นสายเกมวางแผนต้องไปลองเล่นเกมนี้กันดูนะคะ สำหรับในเกมที่ 7 นี้เนี่ยมาดูเกมวางแผนกลยุทธ์กับเหล่าทหารหนู ในธีมสงครามโลกครั้งที่ 1 ผสมผสานความเป็น steampunk และ dieselpunk ได้อย่างน่าสนใจกับเกม Ratten Reich โดยเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำสงครามมนุษย์เพื่อป้องกันประเทศกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำสงครามในโลกสมมุติของพวกหนู แมลงสาบ และก็กิ้งก่าที่ถูกผลกระทบจากสงคราม ซึ่งทางผู้เล่นจะต้องมาช่วยกันวางแผนกลยุทธ์ จัดสรรเหล่ากองทัพทหารหนู ไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูเพื่อป้องกันดินแดน และตัวเกมนี้ก็ยังมียูนิตทหารที่มีทักษะความสามารถแตกต่างกัน มาพร้อมกับยานพาหนะติดอาวุธ และก็ฝ่ายคลังแสง ที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งเพื่อเสริมประสิทธิภาพให้กองทัพของเราไปใช้งานกันในแต่สมรภูมิรบกันได้ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถวางแผนโดยอาศัยลักษณะของแต่ละพื้นที่ อีกทั้งสิ่งปลูกสร้างภายในเกมนี้เนี่ยก็สามารถทำลายกันได้นะคะ และสิ่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมแนวทางกลยุทธ์ให้กับทางผู้เล่นได้ไปใช้พลิกแพลงสถานการณ์ในการรบกันได้ดีมากเลยค่ะ ส่วนเกมนี้เนี่ยจะมีการลงบนเครื่องเล่น PC ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตวันเปิดขายให้เล่นกันเมื่อไหร่ จะมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันบ้างนะคะ และในเกมที่ 8 นี้เนี่ยนับว่าเป็นเกมวางแผนกลยุทธ์ผสมการสร้างอาณาจักรในโลกแฟนตาซีกับเกม Night is Coming ภายในเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะมาเอาชีวิตรอด พร้อมกับการสร้างเมืองสร้างป้อมปราการ สามารถตั้งถิ่นฐานพัฒนาความเป็นอยู่ในแถบคาเพเทียนที่เต็มไปด้วยความลับ โดยเราจะต้องมาบริหารการปกครอง ปรับปรุงสภาพแวดล้อม บวกกับการป้องกันดินแดน อัปเกรดอาณาจักรของเราเนี่ยให้เติบโตและก็แข็งแกร่งมากขึ้น ด้วยการมอบหมายหน้าที่ทางผู้คนเนี่ยช่วยกันทำมาหากิน รวบรวมทรัพยากร ค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ นำมาพัฒนาเมือง จัดหาเหล่าเสื้อผ้าอาหาร ทำเหมืองแร่ ทำฟาร์มเพาะปลูกพืชผล และฝึกฝนทักษะผู้คนทั้งการต่อสู้ และก็งานฝีมือในด้านอื่นๆ รวมถึงกำลังพลไว้ต่อกรกับสัตว์ประหลาดและสัตว์ป่าที่จ้องจะมารุกรานเราในช่วงค่ำคืน พร้อมส่งคนออกไปสำรวจต่างดินแดนเพื่อค้นหาวัตถุดิบหายาก มาใช้หมุนเวียนภายในเมือง และก็ค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ภายในเกมนี้นั่นเองค่ะ โดยเกมนี้ก็มีแผนวางจำหน่ายให้เล่นกันบน PC เช่นกันนะ แต่ว่าตัวเกมยังไม่มีการระบุกำหนดการที่แน่ชัดต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะเกมนี้ ต่อมาในเกมที่ 9 เนี่ยแนะนำกันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะคะ กับเกมวางแผนกลยุทธ์ในสไตล์ Modern Warfare ที่จะให้เรายกทัพไปต่อสู้สงครามใหญ่ภายในเกม Broken Arrow นับว่าเป็นเกมแนว RTS ที่ทางผู้เล่นนั้นจะมาบัญชาการรบในสงคราม ระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซีย ซึ่งแต่ละฝ่ายนั้นจะมีเหล่ายูนิตกองกำลังทัพอยู่ 4 ฝ่าย อันได้แก่ฝ่ายทหารนาวิกโยธิน ทหารยานเกราะ เหล่าทหารอากาศ และก็ทหารบก เหล่ายูนิตทหารและก็ยานเกราะภายในเกมนี้เนี่ยมีให้เลือกเล่นกว่า 300 แบบกันเลยค่ะ และยังสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างละเอียดกันเลย รวมไปถึงเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายที่มีให้เลือกใช้ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถไปอัปเกรด และยังสามารถดึงประสิทธิภาพของแต่ละฝ่ายนั้นไปพลิกแพลงสถานการณ์กันได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการซุ่มโจมตีฝ่าวงล้อม ขอกำลังสนับสนุนทางอากาศ หรือว่าจะเป็นการเรียกหน่วยยานเกราะมาช่วยภายในสนามรบที่มีการอ้างอิงมาจากสถานที่จริง แถมยังมีระบบ gameplay ที่ทำออกมาดูสมจริง คงถูกใจสายเกมวางแผนแบบ real ๆกันไม่น้อยเลยนะ ส่วนเกมนี้จะมีการลงให้เล่นบน PC แต่คาดว่าจะมาในปีนี้ หรือว่าจะมาในช่วงปีหน้าก็คงต้องรอข่าวคราวกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ ส่วนในเกมสุดท้ายนี่นะคะ ต้องขอพูดถึงกันเลยนะคะ กับเกมที่หลายคนรอคอยภาคต่อกันอย่างเกม Frostpunk 2 ในเกมนี้จะพาเราไปวางแผนเมืองพร้อมมาเอาชีวิตรอดในแดนน้ำแข็ง ที่ได้รับความนิยมกันมาตั้งแต่ภาคแรก และในภาคนี้ได้บอกเล่าถึงโลกที่ถูกหิมะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ทางผู้เล่นจะเป็นผู้ปกครองเมือง มาวางแผนบริหารจัดการเมืองท่ามกลางหิมะอันหนาวเย็น ที่ในภาคนี้เนี่ยจะใช้แหล่งพลังงานใหม่ จากอุตสาหกรรมสกัดน้ำมันด้าน gameplay ก็เหมือนกับเกมภาคแรกเลยค่ะ แต่ว่าได้มีการเสริมด้านมิติของการบริหารเมือง กฎหมายต่างๆ ลดปัญหาความขัดแย้งภายในเมือง การจัดการสังคมภายในเมือง รวมไปถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถนำมาพัฒนาเมือง พร้อมมาบริหารความเป็นอยู่ของผู้คน ให้รอดพ้นจากภัยธรรมชาติหิมะถล่มโลกเราเนี่ยจะได้พบเจอกับสถานการณ์ที่ต้องใช้การตัดสินใจ การแย่งชิงทรัพยากร การบริหารผู้คน และปกป้องเมืองจากผู้ไม่หวังดีรอบด้านสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่รอเกมนี้อยู่นะ เขาก็มี plan มาในวันที่ 21 กันยายนในปี 2024 นี้บน PC ใน Steam ในราคา 809 บาท ส่วนราคาบนเครื่องเล่นอื่นๆ อย่าง PlayStation 5 และก็ Xbox Series X Xbox Series S นั้น ต้องไปติดตามดูใน Store กันอีกทีนึงค่ะ เอาละค่ะ และในคลิปนี้เนี่ยก็ได้จัดเต็มกันมาทั้ง 10 เกมแนววางแผนที่น่าติดตามและกำลังมากันแล้วนะคะ มีเกมไหนที่ทุกคนเนี่ยชอบกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วย และก็ใครที่ชอบในคลิปนี้เนี่ยขอกำลังใจคนละ1ไลค์และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อมาอัปเดตเกมสนุกมาใหม่กัน สุดท้ายเนี่ยต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องที่กดสนับสนุนเข้ามากันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ